ศึกโคปาเดลเรย์โซซิดัดเปิดบ้านพบเบติสใครจะเก็บชัยเข้ารอบไปได้ติดตามได้ในคลิปนะครับ แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM เก้าสิบเก้า ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้ได้พร้อมกันมีทั้ง LSM เก้าสิบเก้า Sport สโบสปอร์ต สามซิงสปอร์ต และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสวัสดีครับช่อง LSMsport นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้ก็วันที่สามกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเราจะไปที่ฟุตบอลโคปาเดลเรย์สเปนครับเป็นโซซิดัดเปิดบ้านพบเบติสนะครับคู่ที่แข่งตีสองครับสนามก็ในอารีนานะครับกรรมการเป็นมาร์ติเนสนะครับเคยเจอกันมา สี่สิบแปด เกมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เสมอ สิบห้า เจ้าบ้านชนะ สิบหก ทีมเยือนชนะ สิบเจ็ด นะครับ หก เกมหลังเบติสทีมเยือนก็แพ้เกมเดียวชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ฟอร์มดีมากนะครับส่วนโซซิดัดก็ถือว่ากลับมาคืนฟอร์มอีกแล้วนะ หก เกมหลังแพ้เกมเดียวชนะ สาม เสมอ สอง ครับ อืม น่าเฉียบเกินนะฮะ โอเค เออโซซิดัดไม่แพ้เบติสในบ้าน สิบสี่ เกมแล้วเหรอเฮ้ยแย่สุดยอดว่ะ สิบสี่ เกมแล้วนะ ช่วงหลังก็เป็นเบติสชนะ สี่ศูนย์ สามหนึ่ง อ๋อไปถึงในบ้านนะถ้าเปิดบ้านก็โดนกัน แปลว่าโซซิดัดเล่นในบ้านแข็งแกร่งพอสมควรนะครับโอเคเราดูราคาน้ำกัน บอลถ้วยสองลูกครึ่งกดต่ำก็ได้ ส่วนราคาแฮนดิแคปเจ้าบ้านต่อปปครึ่งลูกครึ่งลูกผมลองนะคิดว่าแม่งบอลถ้วยแบบนี้นะสูสีกันนะ แล้วก็เบติสช่วงหลังฟอร์มดีด้วยนะฮะราคาเจ้าบ้านไหลลงทีมเยือนไหลขึ้นมีโอกาสเซนโซซิดัดใช่ไหม อืมแต่ผมคิดว่าเสมอได้ปะ เดี๋ยวดูราคาทีหนึ่ง ฟุตบอลสเปนครับหรือโคปาเดลเร ราคาเปิดมาปอปอถ้าอยากต่อนะผมว่าปอปอสวย นะแต่ผมอยากลองครึ่งลูกอ่ะคือเสมอได้ตังค์ไปเลยนะฮะ คู่นี้จัดแม่งซี <laughs> วันนี้บอลน้อยนะจัดได้ครับคู่แรกเราก็อยู่นี่เลยลองเลยเอาเบติสครับฟอร์มดีนะฮะคิดว่าเสมอได้ตังค์ไปเลยครับลุ้นบอลสองหน้าที่เบติสดีกว่าบอลถ้วยนะน่าจะเหนียวแน่นและไม่กล้าปีผามกันเยอะนะครับจัดเลยฮะลองเรอัลเบติสนะฮะ ส่วนคู่ที่สองจะไปที่โปรตุเกสนะครับเป็นลีกาโปรตุเกสสองนะครับเป็นคู่ระหว่างโทเฟนเซ่นะครับเจอปอร์โตบีนะฮะก็เคยเจอมาเจ็ดเกมนะปีสองพันสิบสองเสมอสองเจ้าบ้านชนะสองทีมเยือนชนะสามนะครับหกเกมหลังทีมเยือนปอร์โตบีก็เก็บใช้ได้ถึงสามเกมนะแล้วก็แพ้สามถือว่าฟอร์มทรงๆนะฮะส่วนโทเฟนเซ่เนี่ยหกเกมหลังก็ชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้สามครับฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องจูนอีกนิดนึงนะอาจจะดีก็กลับมาได้นะครับคู่นี้ยังไม่เคยเห็นฟอร์มเหมือนกันนะฮะเจอกันมาก็สองสองปอโต้บีสามสองโทเฟนเซ่สองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะฮะ มีคนทำประตูไหม เจ้าบ้านยิงลงกันแล้วก็เก้า สิบ สิบห้าลูกนะ ส่วนปอร์โต้บีอะ ปอร์โต้แม่งก็ถือว่าเป็นทีมที่ดังนะ ทีมบีผมคิดว่าไม่ธรรมดานะ นี่ก็เจ็ดสิบนะ สิบหก สิบแปด เออ เกมลุกดูดีกว่าเจ้าบ้านนิดหนึ่งฮะ ดูราคากันหน่อย ราคาเปิดมาสกอร์สูงสองลูกครึ่ง สองลูกครึ่งครบสามกดต่ำก็ได้ฮะ ทีมเยือนตอบปปเอาราคาเสมอที่ตอบโต้นะ ไม่งั้นราคาแม่งไหลลงเลย ราคาไหลลงที่เจ้าบ้านอีกนะ โอเค เจ้าบ้านไหลลงแล้วนะ อืม ปอโต้บี ราคาเอ้ย ราคาน้ำไหลมาทางนี้แล้วเนี่ย โทเฟนเซ่ตอบปปนะ ตอบปปก็ลองดีว่ะเนี่ย ลองที่ปอโต้บีทำไมราคาไหลขนาดนี้แล้ววะ งงว่ะ โอเค ไม่ต้องคิดมากก็ใส่แม่งสี่พันจะได้รู้คำตอบพรุ่งนี้ <laughs> เอาไว้รอดูคำตอบพรุ่งนี้นะอ่ะก็ลองแม่งสี่เลยนะฮะ โอเค คิดว่าที่สองตัวน่าจะมาได้นะ คู่แรกก็เรอัลบาติสลองไปเลยนะปบครึ่งลูกนะฮะ ขออภัยครึ่งลูกนะครับ ส่วนคู่ที่สองก็ลองปอโต้บีไปปปนะ คิดว่าเสมอก็ได้ตังค์แล้วนะครับ ทั้งสองคู่เสมอได้ตังค์สองคู่เลยนะฮะลุ้นบอลได้หลายหน้าเลย สบายสบาย สนใจฮะเชียร์บอลแบบนี้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอออกมาตัวได้นะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ดูบอลฟรีๆก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาดูได้เลยนะครับ ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศนะ ลืมบอกเมื่อกี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ